โลโก้ไหนเป็นโลโก้ที่แท้จริง
ต่างกันยังไงก่อน มันถูกหมดเลยค่ะ จะกินโทนเขาไม่เท่ากันอะ
แล้วก็ต่างกันที่เห็ดเส้นอ่ะเรามองว่าพอไม่มีเรารู้สึกล้น
ไม่คิดหรอว่าเวกเตอร์เขาอะดูไม่มี detail ทั้งหมดเลยอะการมีเส้นๆนั้นดูมีพยายามมี detail มากเกินกว่าปกติ รอยยับเสื้อเขายังไม่มีเลยทำไมบนหัวต้องมีรอยเงี้ยมนิ้วยังไม่มีเลยเธอ
ซอฟพูดเยอะขนาดนั้นเราจะเอาอะไรไปถูกอ่ะ
ใครแพ้พาไปกินสุกี้ตี๋น้อย พาทั้งออฟฟิศด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับรายการเหมือนจะเหมือน
เหมือนจะเหมือนกลับมา อีกแล้ว
เฮ้ย EP นี้เป็นเหมือนจะเหมือนที่ไม่มีอะไรมากั้นระหว่างเราสองคน
เฮ้ย
อะไรล่ะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นขั้นขวางกับเราสองคนแล้วไงใช่ไหม
อ๋อ
เธออย่าทำตัวออกห่างดิทำไมเธอทำตัวแข็งๆอ่ะ
ไม่มันแปลกๆไงเหมือนจะเหมือนใน EP นี้นะคะเราเนี่ยไม่ได้มาแข่งกันวาดรูปแล
ครับ เฮ้ยแต่เรามาแข่งกันในเรื่องของ
้ว ความทรงจำว่าจะจำความเหมือนกันได้หรือไม่นะคะและคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะชวนทุกคนมาท้าลองด้วยกันนะว่าระหว่างความทรงจำของซอฟเองของชาร์ปเองกับของเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยใครจะจำสิ่งไหนได้เหมือนจะเหมือนที่สุดอะไรเนี่ย
อ่า
ทุกคนรู้หรือยังว่าโจทย์รอบเนี้ยเป็นโจทย์เกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย
ก็รู้แค่ว่าโลโก้
รู้แค่ว่าเป็นโลโก้แล้วดูให้ได้ว่า
อันไหนของแท้อะไรเงี้ย
ใช่ในของแท้
ถูกต้องนั่นแหละ
เอา
เอ้า ชวนคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้เราพูดกันเยอะแล้วอ่ะ
อ่า
ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย
อืม
เราแชร์ไม่ต้องแชร์หรอคอมเมนต์เนี้ย
แล้วแชร์
เอาทุกอย่างเลยเหรอ
ให้ชวน
เอา engagement ดิ
เนี่ย แบบขอ engagement นิดนึงนี่
ขอ Subscribe ด้วย
เออ
คอมเมนต์แล้วกดแชร์
เออ เออ
นี่
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณที่แจ้ง
และกติกาเกมในวันนี้เป็นอย่างไรคะ
ก็เดี๋ยวจะมีเปิด choice โลโก้ขึ้นมา4 choice แล้วก็ให้เขียนตัวที่คิดว่าจะเป็น
โอเค
choice ที่ถูกต้องจะมี A B C D
เขียน แบบ A B C D
ง่าย
A B C D ที่คุ้นเคย
อุ้ยง่ายง่ายจะตายง่ายมากเลยเราเป็นคนความจำดีมากบอกเลยแม้ว่าฝีไม้ลายมือกล้ามเนื้อมัดเล็กเราจะไม่แข็งแรงเท่าชาร์ปแต่เราเชื่อมั่นว่ากล้ามเนื้อสมองเราเนี่ยนะเป็นความจำที่ดีเพราะเราจับผิดเก่ง
ๆง่ายๆง่ายๆโอเค อ๋อซอฟเป็นคนขี้จับผิด
จับผิดไงตอนเด็กๆไม่เคยเล่นเนี่ยไม่ได้เข้าเรื่องสักทีเนี่ย
เออ เราเริ่มดีกว่าไหมถ้าเกิดตอบถูกก็ได้1คะแนน
ก็ถูก
<laughs> ซอฟจะไปช็อต feel เขาต่ออีกคนดูเขากด skip แบบเมื่อไหร่จะเริ่มเล่นเนี่ย
ข้อแรกมาข้อที่1
ข้อที่หนึ่ง
โลโก้ไหนเป็นโลโก้ที่แท้จริง3 2 1เริ่ม
ฮะ
ต่างกันที่อะไรเนี่ย
เป็นไงผสมเกมจับผิดภาพเข้าไปด้วย
โทษนะคือดองกี้
ดองดองดอง
คือสีเขาอ่ะมันจะมีสีเวอร์ชันที่เป็นไฟหน้า
ดองคี ดองคี หัวใจ
รบกวนสมาธิเป็นสีไฟหน้าร้านจริงๆกับที่เป็น marker ที่เขาระบายเองวาดเองจะนับสี
marker ไม่นับดิอันนั้นไม่ใช่ Official ซอฟอันนั้นคือทางทีมงานเขาวาด
มันดูถูกหมดเลยอ่ะ
ดูถูกเหรอ
ไม่ถึงมันดูใช่หมดเลยยกเว้นข้อ B แล้วกันนะ
ข้อ B ทำไมอ่ะ
น้องดูหน้าตาน่ากลัวน้องดูตาถลึงไม่นี่คือดูแบบน่ากลัวไปน้องดูแบบโอเคเราเริ่มไม่มั่นใจในความทรงจำตัวเองแล้ว
เอ้าข้อ A ก็น่ากลัว เราว่าเนี่ยถูกทำไมต้องสลับสีให้มันงงด้วยแทนที่จะทำให้สีเดียวกัน
แต่เราคาใจว่าน้องหน้าบึ้งขนาดนี้เลยเหรอ
น้องหน้าบึ้ง
มันก็ปากเป็ดนะสองเพนกวินไม่ใช่เป็ด
นี่เป็นธีมพิเศษด้วยช่วงคริสต์มาสใส่หมวกคริสต์มาสด้วยเนี่ย
อืมใช่
มันนี้ไม่ใช่โลโก้ปกติเขานะ
ก็เดี๋ยวปกติแล้วง่ายไป
โอ้ได้ด้วย
แต่ Official ไงแต่เป็น Official มันก็จะมีอันที่ถูกต้อง
เราตอบแล้วพร้อมค่ะ
ตอบแล้ว
โอเค3 2 1เปิด
เจนเจ
ทำไมอะซอฟ
น อะไร หาเรื่องหาเราแล้วตอบไม่ได้หรอเพราะไม่เป็นไรกันนี่หาเรื่องง่ายขึ้นนี้
ทำไมซอฟตอบเหมือนเราอะ อ่ะงั้นทำไมถึงคิดว่าดีอะ
แล้วทำไมเธอคิดว่าดีอ่ะ
ก็มันดีอะ
ก็มันดีไง
เธอก็จำอะไรมา
คือน้องอ่ะเราจะได้ว่าเป็นเหลืองสดแบบนี้แหละเพราะจำได้ว่าเป็นคู่ตัดกับสีน้ำเงินแล้วเฉดน้ำเงินเนี่ยมันเป็นเฉดที่ถูกเพราะว่าถ้าเป็นตัว A หรือ C อ่ะฟ้ามันผิดแทนโทนไปนิดนึงส่วนดวงตาน้องเราจำได้ว่าน้องอ่ะเวลาเรามองไปเราไม่ได้รู้สึกสะดุ้งว่าถูกจ้องมองขนาดนั้นอ่ะน้องก็เลยต้องหลบตาแล้วมือก็ดูมีกิมมิคกว่าถ้าทำอย่างนั้นถ้าเหมือนกันมันดูบูชายัญอันนั้นเหตุผลเราเธอจะแชร์ไหมเหตุผลเธอ
เหตุผลเดียวกับซอฟเลย
ขอให้ผิด
ขอให้พี่ทำไมซอฟ
ชาร์ปจะได้ดูไม่มีเหตุผลไง
3 2 1 เฉลย
เห็นไหม
ถูกต้อง
เราเป็นคนมีเหตุผลแล้ว
ถ้าผิดขึ้นมาชาร์ปดูไม่มีเหตุผลเลยชาร์ปจะดูแบบขี้โลก
เอ้า
เก่งมากเลย
อ่ะข้อต่อมา3
อ่ะไป
2 1โจทย์มา
ชื่อพริงเกิล
เหมือน เคยวาดไปแล้วนี่นา
ใช่ฉะนั้นทุกคนต้องจำได้แล้วแหละคราวนี้
เรารู้
โทษนะ B กับ
ฮะ
D ต่างกันยังไงหรออ๋อ รู้แล้วไม่บอกชาร์ปด้วยว่าต่างกันยังไง
เธอไม่คิดบ้างหรอว่าเราจะฉลาดพอที่จะรู้เหมือนกันนะ
ก็คิดแต่ไม่ได้พูดไงก็จะไม่บอกไงเพราะเมื่อกี้บอกเหตุผลแทนเธอหมดแล้วเอ๊ะพริงเกิลก็วิ้งด้วยเหรอแล้วข้อ
อ่า
C คือไงปากเขาแบบ หรือเป็นหนวดจุ้มจิ้มเฉยๆหรือแบบ
เป็นหมวกหนวดเนี่ยหนวด
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค3 2 1เปิด
เจนเจน
ไม่เธอตอบเหมือนเราอีกแล้วอ่ะ
เป็นสิทธิ์ของเรา
อ๋อเราว่ามันไม่ต้องมีไอความยุ่งยากคือไอหนวดอะหนวดไม่ต้องยึบอะคือในฐานะดีไซเนอร์อะถ้าเราจะทำไอเนี้ยเราจะ
ยึบใช่ไหม
reject project คนที่ทำอันนี้มาให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าแบบมันยุ่งยากเกินไปเราต้องการความ simple ในโลโก้ไงแต่ถ้าไปดีไซน์แงกขึ้นมาอีกที
เธอไม่คิดเหรอว่ามันเป็นดีไซน์กิมมิคเพื่อทำให้คนมาก๊อปได้ยาก
เอางี้ถ้าสมมติอยากจะทำจริงอะเราจะทำให้มันชัดกว่านี้
ไอ้หนวดแง่งอะนะ
ใช่ให้มันแง่งแบบ
เธอกำลังจะบอกว่านี่คือโจทย์ที่ทีมงานปลอมขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมเธอต้องพูดว่าคำว่าปลอมขึ้นมาอย่างเงี้ยด้วย
เธอกำลังจะบอกว่ามันแบบตบตาเธอไม่ได้เพราะมันดูไม่จริงพองี้
อ๋อใช่ใช่เราเป็นคนขี้จับผิดเหมือนกัน
อ่ะมาดูเฉลยดีกว่า3 2 1เฉลยถูก
เอ
ถูกต้อง
ต้อง
อ
มันง่ายไปอ่ะ
เออมันง่ายไง
เอาก็ลองเชิงก่อนไง 2ข้อเอง
อ๋อ
ถ้าสองข้อนี้เราตอบไม่ได้กันเลยคือยังไงโจทย์ที่เหลือก็คือ
ก็น่าจะนรกอยู่
ยาก
อ๋อแต่ถ้าอย่างนี้คือสบายใจได้งี้
ใช่สบายใจได้ทุกคนเอาให้เล่นได้นี่
หุย easy อ่ะขอความยากกว่านี้ไม่งั้นเนี่ยคนดูคุณไม่ challenge นะ
อ่ะข้อต่อมาโลโก้ไหนเป็นโลโก้ที่แท้จริง เป็นไงกินกันอยู่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
นี่คือเสียงนกแก้วเมื่อกี้ไม่ได้กรี๊ดเมื่อกี้เป็นเสียงนก
ยังไงนะ
อ๋อนกแก้วมาคอ
แก้ว ส่วนใหญ่เราไปหลายร้านคือป้ายเขาซีดมากเลยข้างหน้าเราไม่รู้ว่าโลโก้สีอะไร
แดดมันเลียง
แดดลี
แดดเลียง
ไม่แล้วต่อให้ A กับ C เป็นคล้ายกันอะต้นไม้กับดันคนละสีกันอีกในเมื่อมันเขียวเหมือนกันนึกออกไหม
งั้นก็ต้องยากขึ้นหน่อยสิเห็นทุกคน request ความยากนี่ไม่ได้มีแค่นั้นนะ
โห
มีอีกนะมีจุดที่แตกต่างอีกนะ
มีเห็นอยู่
ไหนอะ
หางไง
นกแก้วแบบข้อ A หรือ C อะเคยเห็นตามเดอะมอลล์อยู่บ้าง
เดอะมอลล์
เดอะมอลล์บางแคเงี้ยเคยไปเดอะมอลล์บางแคเหรอ
อ๋อที่มีนกแก้วอยู่ตรงกลางห้าง
ใช่นกกระตั้วแบบ อะไรเงี้ยนกแก้ว
เฮ้ยซอฟเหมือนมากขออีกที
เออไม่มาไม่ดีแล้วโอ้โห คนทำโจทย์เหมือนโกรธจากสองข้อแรกคือตรงเห็นปีกแง่งสีปะตรงอันนั้นไม่มีเส้นดำ
อ๋อ
แสดงว่านี่คือเป็นการเติมปีกเหรอเขาลืมปิด layer แน่เลย
เขาปิด layer
อ๋อคือโป๊ะแตกนี่
ใช่ใช่ stroke เขาลืมเปิด
โป๊ะเขาลืมปิด stroke แสดงว่าอันเนี้ยหลุดแสดงว่านกที่ถูกต้องไม่
เออเนี่ยหลุด
B ก็ D
A กับ C ไม่ใช่แล้ว
A กับ C ผิดแน่นอนนี่
ชัวร์
ไหนอันไหน
เอ๊ะยังหาไม่เจอ
แน่ แน่แน่
ไม่เจอเอาจริงๆไหมถ้าเกิดป้ายเนี้ยขึ้นอยู่ต่างสาขากันคนละรอบอะเราก็รู้สึกก็เป็นของถูกต้องทั้งหมด
แน่แน่ ก็ถูกเพราะว่า shape form มันเท่ากันหมดไงมีเปลี่ยนแค่สี
มันก็เหมือนกันหมด ใช่แดดเลียแต่ละสาขาไม่เท่ากันด้วยนี่มันดูถูกหมดเลยอะ เราลังเล C กับ D
เฮ้ยซอฟเขียนตัวดีเหรอ
เขียนสิเขียนสิเขียนตัวอะไรเอ้าเขียนตอนไหนอะเขียนแล้วเหรอ
เขียนแล้ว เขียนตอนที่เธออธิบายอยู่
อ่ะพร้อมนะ3 2 1เปิด
เจนจิน
เฮ้ย
เธอตอบอะไรเอ้าเธอก็ตอบ เธอตอบ B
สอบอย่าทุจริตในการสอบ สอบ
จริงๆชอบตอบ C ค่ะ
ครู ครับ
จริงๆชอบตอบ
เขาเล่นในห้องเรียนครับ
C เลยด้วย
อ่ะโอเค3 2 1เฉลย B
เฮ้ย
จริงๆด้วย
เราอุตส่าห์ช่วยเธอเมื่อกี้เธอไม่รับน้ำใจเรา
ช่วยไปก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี
เดี๋ยวทำไมหางนกแก้วถึงทำอย่างนั้นน่ะทำไมถึงทำให้หางเป็นสีเดียวกับเอ็มอ่ะ
มันมีเหตุผลอ่ะเหตุผลของคน
เออ ทำไมขอเหตุผล
ขอเหตุผล
อธิบาย เรื่องของสีหางกับสีตัว
พันน้องเหรอ
ใช่วิทยาศาสตร์
เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่
อ่ะแต่ในแง่กราฟิกเราจะมองว่ามันทำให้จม
ปีกเป็นตัวหนึ่งแต่หางมันดูเหมือนไม่เป็นหางน้อง
ใช่คือถ้าเราต้อง feedback งานเราจะขอเป็นสีแดงเราจะไม่ขอสีเหลือง
ซึ่งกราฟิกก็ทำให้เธอนั้นเป็นสีแดง
ใช่อย่างนั้นนะ
อันเนี้ยถูกต้อง
ก็แปลว่าถูกไงเราเลยตอบ
นี่ไงก็เลยรู้ว่าเนี่ยเอามาหลอกเด็กกราฟิกได้แน่นอน
โอเค
<laughs> อ่ะตอนนี้ข้อนี้ทุกคนไม่มีใครได้คะแนนเลย นี่เนี่ยโดนหลอก
ครับ
โดนหลอกชัดๆเอาแล้วเขาเอาจริงแล้วมาเลย
โอเค อ่ะข้อต่อมาโลโก้ไหนเป็นโลโก้ที่แท้จริง นี่ไงเห็นชอบช้อปปิ้งกัน
ว้าว
ต่างกันยังไงก่อนความเอียงของตัวคันจิญี่ปุ่นน่ะเหรอ
โอ้ ไม่ใช่คันจิอันนี้กาตาคานะ
นั่นแหละไม่รู้อะเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นแต่ภาษาอังกฤษคล้ายกันหมดเลย
เท่ากัน
ดูดีๆภาษาอังกฤษก็มีจุดต่าง
อ๋อ
ใช่โกรธอะไรกันอะเราใช้ความมองแวบเดียว
อยากได้ตัวช่วยไหม
เฮ้ยมีตัวช่วยด้วย
ตัวช่วยป่วน
เจนจินคูโดช่วยเลือกหน่อยดิตัวไหนอะ
เราว่าเราเก่งพอที่โอ้ยอะไรเนี่ย
คูโดจ๋านั่งก่อนคูโดเลือกหน่อยข้อไหนดี
ไหนเลือกซิ
เราเลือกแล้ว
เราเลือกแล้วเหมือนกัน
เลือกแล้ว
เราเลือกเธอยังไงล่ะ
เฮ้
อ้าว
หรือว่าเราตอบผิด
เราเลือกเธอยังไงล่ะ
เอาใหม่
ยังไงโดนอิงนอสองรอบ
ซอฟดูนี่นะ
อือฮะ
เราเลือกเธอยังไงล่ะ
อ๋อเธอต้องเขียน S นะ
เราก็ผิดดิ
เอ้าแล้วไหนบอกเลือกเรา
เพราะเธอถูกเสมอไง
อะไรของเขา
จำไว้ใช้นะ
คูโดเดินเมินเลยเนี่ย
บ๊ายบาย
โอ้ยเราไม่มั่นใจอะชาร์ปตอบอะไร
ถ้าเราบอกมันจะกลายเป็นการแข่งขันเหรอ
มันใกล้มากอะมันใกล้มากๆเลยอะเซนแรกแหละเมื่อกี้ตอบไปแล้วด้วยเราไม่เปลี่ยน
โอเคมา3 2 1เปิด
เจนจิน
เฮ้ย
เอ้า
ชาร์ปตอบอะไร
ลอกกันมาอีกแล้วเหรอ
เราว่ามันอย่างนี้แหละ
แต่แล้วอันนี้นะ
อ่ะ3 2 1เฉลย ถูกต้อง
เฮ้ ย สมแล้วที่เป็น Uniqlo user เป็นไง
แล้วเมื่อไหร่จะเป็น Ambassador ล่ะครับติดต่องานได้ที่
เรานี่เสื้อที่ใส่อยู่ก็ Uniqlo ไม่อยากจะอวดนี่ให้ชาร์ปดูป้ายเบนเทคนี่
เฮ้ยจริงเหรอ Uniqlo UM Made in Vietnam
แหมเป็นไงเอาเป็นว่าแค่อยากจะบอกว่าเราชอบเสื้อผ้า Uniqlo มากแล้วเราก็มีเสื้อผ้า Uniqlo เยอะนี่เราได้กี่คะแนนกันแล้วเหรอคะ
เอออะ ตอนนี้ได้3คะแนนเท่ากันเนี่ยตอบตามกันมาเลย
จาก4ข้อตอนนี้เราได้3คะแนนแปลว่าพวกเราเก่งมาก
ใช่เราเป็นคนขี้สังเกตเหมือนกัน
แน่จริงเธอต้องหาโจทย์ที่ทำให้เราแตกแยกกันได้
เออทำได้ป่ะทำได้ป่ะ
จะบอกว่าจริงๆรายการเนี้ยมันไม่ได้มีบทลงโทษเลยไม่ได้มีของรางวัลด้วย
แต่อยากแข่งอ่ะ
จะบอกไม่ต้องลอกกันก็ได้
ก็ไม่ได้ลอกก็เห็นนั่งกันอยู่คนนั่งกัน20คนก็เห็นมันไม่ได้ลอกกันเป็นความสามารถล้วนๆ
จริง
อ่ะ
ใช่
ข้อต่อมา3 2 1โจทย์มา
มีเส้นหนาหลอกด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเส้นตรงบนพุงโตโตโร่ก็ไม่เท่ากันด้วยน้องมีใบบัวมาปิดด้วยหรือเป็นกระต่ายบนหัวละเดี๋ยวนะ
อืม
A กับ D ล็อกต่างกันไงอะ
ไม่เหมือนซอฟดูดีๆ
เหมือนชาร์ปดูดีๆ
เอาอ๋อแค่นี้ก็เอา
ไหนอะตรงไหน
เรารู้แล้วมันต่างกันตรงไหน
อ๋อไอตรงหัวกระต่ายเล็กอะนะแค่นั้นอะนะ
ใช่ แค่นี้ก็เอาเพราะว่าเราตอบด้วยเซนส์อันแรงกล้าของเราแล้วกัน
เราตอบด้วยอะไรดีถ้าเป็นโลโก้จริงๆ B กับ C จะเป็นไปได้เหรอคือตรงพุงที่แบบลายมันมาไม่ครบอะแต่เราก็คุ้นช็อตโตโตโร่ที่อยู่กับใบบัวอยู่
อยู่แล้วมันเป็นหน้าปกไง
โตโตโร่ดูอยู่กับใบบัวนะแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นใบบัวไม่งั้นก็ง่ายไปเพราะว่าอีก3 choice เป็นกระต่ายน้อยหมดเลยนึกออกปะคือถ้าจะเป็นใบบัวจริงก็น่าจะมีใบบัว2 choice ด้วยเหมือนกันให้สับสนปะแต่นี่คือแบบเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าคนน่าจะจำได้ว่าเป็นกระต่ายอะแล้วพอถ้าเป็นกระต่ายก็เลยหลอกล่ออีก3แบบไงเกมจำโลโก้ได้หรือเกมทายใจกระบวนการทำงานเราตอบและ
ซับตอบแล้วยัง
ตอบแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยน
งั้นถ้าจะเปลี่ยนคิดเลย
ไม่เปลี่ยนละ
เอ้าเพิ่งตอบ
ตอบไปไหน
หยิบขนม
เพราะว่าเราอยาก
เอ๊ไม่ใช่ลูกค้านะคะ
เพราะว่าเราเปลี่ยน
มาพร้อมนะ3 2 1เปิด เอ้ยนี่ไงความแตกต่าง3 2 1เฉลย ดี
สารภาพว่าตอนแรกคิดถึงดี
ตอนแรกเราตอบดีไปแล้วด้วยเนี่ยที่เราเขียนไปเนี่ยตัวดีตอบเราตอบตัวดีไป
ช่วยอะไรไม่ได้จริง
ข้อนี้ก็ไม่มีใครได้คะแนนอีกแล้ว
ๆยากเหอะยากมากๆ
มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว
อ่ะข้อต่อมาโลโก้ไหนเป็นโลโก้ที่แท้จริง
แล้วมาในเวลาที่หิว
และหิวมากตอนเนี้ยประเด็นคือทุกคนจะกินโทนเขาไม่เท่ากันอะ
เออว่ะความเป็นไปได้มันได้ทั้งคู่แล้วก็ต่างกันที่เห็ด
อย่างข้อ A อ่ะมีเห็ดหอมอันเดียวแล้วข้อ C เห็ดหอมมีตั้ง3อัน
ตอบเหียว
เราตอบแล้ว
เราว่าไม่ใช่คนนั้น
ไม่ใช่อะไร คนไหนเธอเป็นใครคนนั้นทำไมถึงเธอไปกินกับใครมา
ตั้งแต่คบกับเธอเราก็เพิ่งกินสุกี้ตี๋น้อยกับเธอเนี่ยแหละแล้วก็ไม่กินกับใครอีกเลยเพราะมีแค่เธอไง
เขาว่า เขาทำอะไรผิดมาป่ะนะรีบตอบนะเผื่อเล่นเสร็จจะได้กิน
ขำ แห้งๆจริงด้วยแล้วตอบเลย เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอาความหิวเป็นเดิมพันเลยเนี่ย
3 2 1เปิด
เอาเสียงแตกแล้วนี่
เธอตอบอะไรอ่ะเราตอบ
เฮ้ย
A อ่ะ
เพราะว่าเขาขายเห็ดด้วยแล้วก็เส้นอ่ะเรามองว่าพอไม่มีเรารู้สึกโล้นไอ้ผ้าคาด
เธอไม่คิดหรอว่าเวกเตอร์เขาอะดูไม่มี detail ทั้งหมดเลยอะการมีเส้นๆนั้นดูมีพยายามมี detail มากเกินกว่าปกติที่ควรจะเป็นรอยยับเสื้อเขายังไม่มีเลยทำไมบนหัวต้องมีรอยเงี้ยมนิ้วยังไม่มีเลยเธอเนี่ยรวมกันแล้วว่าข้อ C เนี่ยถูกเตรียมเลี้ยงเราด้วย
ซอฟพูดเยอะขนาดนั้นเราจะเอาอะไรไปถูกอ่ะ
มาดูตอนเฉลยดีกว่า3 2 1เฉลย
ฮะ มีข้อถูกหมดเลยยกเว้นสีผิว
เธอไม่ถูกเธอบอกว่าเห็ดอะไรนั่นเธอก็ไม่เอา
โอ้ผิดหมดเลย
แต่ว่าเรื่องคาดผมอันเนี้ยซอฟถูกต้องเลยเพราะว่าคนที่เป็นคนบอกว่าให้เติมลายบนผ้าคือคุณปริศนาเอง
<laughs> แสดงว่าข้อนี้ไม่มีใครต้องเลี้ยงใครคือเลี้ยงตัวเอง
ข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนนเย้
อันนี้
นี่เล่นมาก็คือผิดก็ผิดพร้อมกันถูกก็ถูกพร้อมกันแล้วเนี่ย
เออจริงด้วยนะ
ทำไมตอนเล่นอะไรก็ไม่รู้เธอไม่สามัคคีกับเราแบบนี้บ้างอะจะปล่อยให้เราโดนลงโทษคนเดียวบ่อยๆก็
ก็เกมนั้นมันหาผู้แพ้อะ
เกมนี้ก็หาผู้แพ้
เอ้า
เนี่ยใครแพ้เกมนี้ต้องเลี้ยงสุกี้ตี๋น้อย
ข้อต่อมา
โลโก้ไหนคือโลโก้ที่แท้จริง
มันถูกหมดเลยค่ะอันเนี้ย
เพราะว่ามัน
นิวจีนเขามีหลายแบบมาก
formless ไงไปดูคลิปกันนะ
ใช่ ไปดูคลิปที่เราปรับเอาวิเคราะห์กันได้นะคะ
วิเคราะห์ใจ
มันสำคัญอะไรในเมื่อทุกอันก็อ่านว่านิวจีนเหมือนกัน
เออใช่
อ้าวเราวัดความจำไม่ใช่เหรอ
ก็นิวจีนโลโก้มีตั้งหลายแบบ
มันมีอัน official
มี unofficial ด้วยเหรอ
มีอันที่ official
แต่เนี่ยต่างกันแค่ที่ตัวจีนป่ะคำว่าจีน
ไม่ใช่ W ก็ต่าง
W อ่ะ
ตัว A ก็ต่าง N ก็ต่างต่างตั้งแต่ W เป็นต้นไปเฮ้ยไม่เหมือนนี่หว่าตัว E ก็ต่างนี่หว่า
เออ E ก็ต่าง
E 2 อ่ะเราว่าเราหาความ make sense ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบไปเลยแล้วกัน
ปล่อยจอยเหรอ
ช่างมันละศักดิ์ศรี
เราตอบแบบไม่ปิดด้วยอ่ะซอฟดูนะ
เขียนเลยเขียนเลย เราก็เขียนละ C
อืม
C ถูกเชื่อเรา
อ่ะเฉลย3 2 1เฉลยถูกต้องตอบถูก
เห็นไหมพอพี่ซีชาร์ปไงทำไมชาร์ปตอบ A ล่ะในมือเชื่อตัวเองก็มี C นะ
ตอบใจครับตอบสีทุกข้อเลยเหรอ
ทำไมชาร์ปตอบ
คนตอบถูกมันพูดอะไรก็ได้แล้วล่ะซอฟ
A ทำไมชาร์ปตอบ A ล่ะทำไมชาร์ปตอบ
อืม
A จริงๆก็ไม่ควรถามเขาเพราะว่าตัวเองก็หาคำตอบไปได้เหมือนกัน
สวัสดีข้อนี้ซอฟได้เป็น1คะแนน ข้อต่อมาโลโก้ไหนคือโลโก้ที่แท้จริง
ขอกรี๊ดเลย
เนี่ยเห็นชอบกินกัน
อย่าบอกนะต่างกันที่ใบกลีบใบไม้อะต่างที่ตรงไหนอะไอ้ปีไม่เหมือนกันนี่ปี54กับปี45เราเห็นแล้วว่าแขนข้อมือต่างกันเนี่ยที่มาของปุ่มไลค์เนี่ยมาร์คซักเกอร์เบิร์กกินชาตามือแล้วเกิดแรงบันดาลใจ ไม่ช่วยห้ามนี่
ก็นึกว่าเป็น fact ก็เลยถาม
ถามจริงเชื่อว่าเป็น fact จริงเหรอ
เชื่อดิเธอพูดอะไรก็ถูกหมดอ่ะก็ได้
เราปวดหัวเราตอบไปเลยแล้วกัน
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ดูจากองค์ประกอบเขียนให้ดูเลยตอบ
ใช่
A ค่ะ
ทำไมเธอตอบเหมือนเราอีกแล้ว
ไหนเธอตอบ A จริงเปล่าโชว์สิ
อ่ะเปิดนะ
เอาอะไรมาเหมือนกันเนี่ย
เหมือนเราในตอนแรกไงตอนแรกเราจะตอบอันนี้เหมือนกัน
ไม่รู้ไหมเราเอาข้อนี้แหละ
มา
3 2 1เฉลย ปิดบทอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขามีปกเสื้อเขาใส่ทักซิโด้
ทำไมต้องใส่สีขาวมาด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่ามันเป็นสูทผู้ดีไง
มันไม่เห็นคุมธีมเลยมือ
ผู้ดีอังกฤษกินชาอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบสีทองไปแล้วอ่ะ
จริง จริงๆเราก็ตอบใกล้เคียงนะข้อ A แค่แขนเสื้อเขาไม่ขาว
เอาเป็นว่าเขาคงคิดมาดีแล้วแหละเจ้าของเขาเนี่ย
เราเชื่อ
โอเคข้อนี้ก็ไม่มีใครได้คะแนนอีกแล้ว
สรุปชาตามือมาตั้งแต่ปี 1945 นะคะทุกคน
เราตอบถูกปีไง
เธอแค่บังเอิญ
ข้อต่อไป
จะบอกจะหมดละใกล้ข้อสุดท้ายแล้วจริงข้อต่อไปเป็นข้อรองสุดท้ายแล้วเห็นว่ารายละเอียดน้อยมาหลายข้อแล้วข้อต่อไปเลยจัดรายละเอียดให้เต็มที่เลย
นี่น้อยเหรอคะรายละเอียดตรงไหนน้อยเหรอคะ
ไม่หมายถึงว่ารายละเอียดมันต่างกันแค่นิดเดียวไงข้อต่อไปก็เลยเอาแบบต่างสุดขั้วไปเลย3 2 1โจทย์มา
น้องเปลี่ยนสีตามรสชาติไหมน้องแบบน้องไม่ได้
เราว่าเราเปลี่ยนสีตามน้ำที่กินน้ำองุ่นแบบรสองุ่นมันก็สีนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือ ไม่น่าเปล่า
ใช่หรือเปล่ามั่นใจหรือเปล่าว่าเขาเปลี่ยนสีตามรสชาติ
เพราะเขาขายทุกรสเลยใช่ไหมล่ะสีเหลืองแล้วก็จำได้ว่ามีสีแดงสีเขียวสีม่วงก็มี
แต่อะไรขายดีสุดเด่นสุดของเขา
สีแดงไง
ใช่เพราะฉะนั้นเราตอบอันนั้นเลย
logic มันง่ายแค่นี้เหรอ
เอาใช่มันง่ายแค่นั้นแหละมันง่ายแค่นั้นเลยแล้วว่า
งั้นเราจะเชื่อในสิ่งที่ซอฟตอบเหมือนกัน
เราบอกก่อนว่าไม่ B ก็ C
เธอไม่คิดว่าเขาจะล็อกหลบบ้างเหรอ
เขาต้องขายสีแดงได้ดีที่สุดอยู่แล้วเขาก็เลยเป็นแก้วสีแดงใช่ไหมคะใช่เอาจริงๆนะสารภาพแวบแรกเรารู้สึกว่ารองเท้าบูทแดงหมวกแดงดูถูกต้องมากกว่าแต่น้ำที่สีเขียวมันดูไม่ใช่แบบ hero product
ให้คิด ให้ถี่ถ้วนเพราะมันจะเป็นข้อสุดท้ายแล้ว
รอยแก้วน้ำก็ไม่เหมือนกันด้วยนะเห็นปะเส้นๆน่ะ
ใช่รายละเอียดมันไม่ได้มีแค่นั้น
อยากให้ต่างเลยไหมจะได้รู้กันไปเลย
ชาจะตอบ
คอเซ็ตไหมล่ะ
C ชาร์ปด้วยเซ็นให้ด้วย
ผิด
ซอฟอย่ามาเอาอะไรกับเราเลยซอฟ
3 2เฉลย
อย่าโผล่มาที่ดีด็อกนะฉันปิดดูดีด็อกก่อนเฉลยยัง
กดแล้ว
กดยัง
กดยัง
กดแล้ว
อ่ะดีด็อกแล้ว A ไม่ใช่ A ไม่ใช่ดูอันไหนก็ดีวะเขียวกับแดงอันไหนก็ดี
สาวอย่างนี้เลยดึงเลย
เฮ้ยเฮ้ยถูกจริงด้วย เห็นไหม hero product เนี่ยสีแดงน้ำแดงน้ำแดงไม่เชื่อเราเนี่ยอยากจะซีชาร์ปอีกแล้วไงมันไงทำไมไม่มีบทลงโทษเราวันเนี้ยทำไมอ่ะในวันที่เราแบบเราได้คะแนน
มีใครบอกไม่มี
ถึงจะ
มีเหรอ
นี่ไงใครแพ้ต้องไปทานกินสุกี้ตี๋น้อย พาทั้งออฟฟิศด้วย
เฮ้ยแต่มันก็มีเวอร์ชันน้ำเปลี่ยนตามสีรสชาติ
เห็นไหมเราบอกแล้ว
แต่ว่าน้องหมวกเขียวมูดเขียวไง
แก้วน้ำทั้ง4ใบเนี้ยถูกหมดที่เปลี่ยนคือ element ด้านอื่นแต่เอามาหลอกเฉยๆข้อนี้ซอฟได้1คะแนน
เอ๊เห็นไหมเราจำเก่งนะ
เฮ้ยตอนนี้ซอฟได้5คะแนนกับชาร์ป3คะแนนอ่ะข้อต่อมาเป็นข้อสุดท้าย
ขอคะแนนโบนัสได้ไหม
อ่ะงั้นข้อโบนัส
แล้วความพยายามเราอะ
ข้อนี้มูลค่า2คะแนนถ้าชาร์ปตอบได้เสมอก็ไม่ต้องมีใครเลี้ยงกัน
ทำไมทีตอนอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะเมตตาแบบนี้เลยแบบให้เสมอกันอะไรเงี้ย
เออ
ข้อสุดท้ายข้อโบนัสข้อไหนคือโลโก้ที่แท้จริง
เออ
น้องมีตั้งแต่2นิ้วห่างกันติดกันกว้างกันอันนี้คือใจร้ายมากเลยนะคือตอนแรกยังมีแบบหนึ่งอันเนี่ยตัดออกได้นี่คือเหมือนกันหมดเลยโลโก้ HoYoverse ก็ต่างกัน
ทำไมขยันวาดจังอะวาดเหมือนด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยวาดเหมือนด้วยนะแลบลิ้นเหมือนกัน element เหมือนกันเอามองคนละทีอะยังไงก็เกนชินปะนี่เกนชินปะ
ใช่
ใช่
เอามองคนละทียังไงก็เกนชินนะเธอแบบ2นิ้วกับนิ้วติดคือเหมือนจริงมากเลยอะ
เกนชิน
อะไรครับเนี่ย
ต้องดูว่า HoYoverse คือตัวไหนมันต้องเลือกระหว่างคู่ของ AC หรือ BD ไง
อยากบอกว่ากราฟิกวาดเก่งมาก
จริงข้อนี้กราฟิกวาดสวยมาก
วาดดี จนมองไม่ออก
จนเราแยกไม่ออก HoYoverse หรือจริงๆทั้งสองอันก็คือถูกต้องในคนละแบบของตัวเอง
เราว่าถูกทั้งคู่
ใช่ไหม เราแค่กำลังมองว่าแบบลองนึกถึงตอนอยู่บนหน้ามือถืออะ <laughs> น้องมีกลมข้างล่างไหมนะหรือว่าสีน้ำเงินหนวดดาวบนหัวน้องคือเด่นสุดไม่ได้มีกลมอยู่ตรงโฮโยเฮ้ยยากอะที่ผ่านมามองเกนชินไม่เคยสังเกตนิ้วน้องเนี่ยมองแค่ว่าน้องน่ารักแล้วก็จบไม่เคยมาสังเกตว่าน้องนิ้วเป็นยังไง
ใช่ เราเห็นแค่โลโก้ก็กดเข้าเกมแล้ว
เฮ้ย HoYoverse มีโอเนี่ยมันยังไงมันยังไงมีหรือไม่มีตกลงยังไงคือปิดตอนนี้ปิดตามองอันไหนอะคือทุกอันก็ดูใช่หมดเลยอะหรือว่าจริงๆแล้วเคยเป็นโลโก้จริงทั้งหมดมาก่อนแล้วเขาก็ปรับอัพแพดทีละอันสองอันจริงๆแล้วก็ถูกหมดเลยอะไรอย่างงี้ปะ
เออก็เป็นไปได้ เป็นไปได้นะไม่งั้นไปเอาไอ้ตัวโอสวยๆแบบนั้นมาจากไหน
ใช่ไหมตัด A กับ C ออกไหมล่ะ ไม่รู้ไม่จริงฉันตอบแล้วฉันตอบแล้วบอกไปเลยไม่ว่าอันไหนก็คือเกนชินเพราะใจเธอนั้นมีให้แต่เกนชินนี่ยังไง เขียนเลยเขียนโชว์เลย
อ่ะมา
พร้อมค่ะ
3 2 1เปิด
B
C โอเคมาดูความน่าจะเป็นก่อนถ้าชาร์ปผิดซอฟถูกชาร์ปเลี้ยงผิดคู่ชาร์ปเลี้ยงถ้าซอฟผิดชาร์ปถูก
ชาบเลี้ยงเฮ้ยกาแฟดีดี
ก็อดกินเว้นแต่ว่าซอฟจะไปอ้อนจนชาร์ปจะต้องเลี้ยงอยู่ดี
ด้วย เลี้ยงก็ได้
ทางออฟฟิศใช่ไหมชาร์ป
ออกปินบริษัท
เออแล้วถ้าเราผิดคู่ก็หมดปริศนาเลี้ยงไง
เออว่ะเรางั้นเราเขียนให้
งั้นเราก็ตอบข้อ
ไม่มี
<laughs>
ใครจะเป็นคนเลี้ยงสุกี้ตี๋น้อย
ไม่ใช่ดีด็อกแน่นอนขอปิดดีด็อกก่อน
ในวันนี้
ไม่ใช่ดีด็อกอย่าเชิญเลยเป็นดีด็อกนะ
สาม
3 2 1เฉลย
ไม่ใช่ดีด็อก A ไหมไม่ใช่ A
ไม่ใช่ดี ไม่ใช่เอ สามเราไม่เปิดแล้วเราดู reaction เธอ
อ๋อให้เราเรียนก่อนนี้
เออ
ได้
ชาร์ปเชื่อ reaction ซอฟหรือเปล่าว่าจะดีใจออกไหมหรือจะยังไง
เราว่าเราดูออกหูกระดิกก็เห็น3 2 1ฟัด
เธอยังจ้องหน้าเลยอะ
เป็นไง
แต่เรียนอะไรอะก็เห็นแล้ว
ก็ดีไหมก็ดีไหม
ถ้าอยากรู้เธอเปิดดูดิจะเปิดมาดูสิ
เย้ เย้
อุ้ยเราเสมอกันนะเธอ
เย้
อ้ ก็บอกไงถ้าเกิดเหมือนกันทุกคนก็อดกินไง
ไม่ใช่
มือปริศนาเลี้ยง
มือปริศนาเลี้ยง
เราจำไม่ได้ว่าเธอพูดอย่างนั้น
เออเราจำได้ว่ามือปริศนาเลี้ยงใช่ไหม
อ้าว
ใช่ทุกคน
ใช่ไหมใช่ไหม
จำได้ว่าปริศนาเลี้ยง
ใช่ไหมเห็นไหมเขาพยักหน้าเต็มเลย
ไปจำมาจากไหน
ย้อนเทปดูได้เลย
เออย้อนเทปดูได้เลย
นี่อ๋อเหรอข้อ C เหรอแล้วหรือมันเป็นท่าที่แบบเป็นท่าอนิเมะจริงๆอะปกติเวลาเราอยากจะเจอใครสักคนเราจะแค่เฮ้ย
จ้าหนี
จะอ้าวโอ้จริงๆโลโก้ไม่ผิดจริงด้วยอ๋อเขามีหลายแบ
โลโก้แบบไหนก็ได้อะ
บ
แต่โลโก้ที่อยู่ในหน้าแอปพลิเคชันที่เป็นไอคอนน่ะจะเป็นแบบนี้
อ๋อจริงด้วยกิน
เป็นเวอร์ชันนี้
Genshin Impact ทับเก่งนะเนี่ย
ใช่ไหม
เหมาะสมเลยกับคนที่เล่น Genshin บ่อย
ใช่แล้ว
เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับเกมเหมือนจะเหมือนในวันนี้นะคะแต่ยังไม่จบอย่าเพิ่งรีบปิดซอฟเนี่ยอยากจะถามจริงๆว่าระหว่างทางเนี่ยทุกคนสามารถจดจำโลโก้เล่นกันไปพร้อมๆกันใครถูกใครผิดข้อไหนบ้างเล่นไปด้วยกันนะคะและที่สำคัญเลยสืบเนื่องจากข้อโบนัสที่มือปริศนาและทีมงานเราเตรียมมาให้ในวันนี้ที่สร้างความเร้าใจให้พวกเราอย่างสูงสุดนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่น่าจะเล่น
เออ ปั่นป่วนสุด
Genshin เหมือนกันน่าจะตอบ
<laughs> ไม่รู้ได้ไม่ได้ละ
จะบอกว่าตอบได้ก็ตัวเองก็ตอบไม่ได้ฮะแต่เป็นว่าซอฟอยากจะจัดกิจกรรมเพิ่มพิเศษละกันของเพจซอฟปอมเพราะวันนี้เราได้มาเล่นเกมใหม่ด้วยกันนะคะแล้วซอฟก็รู้สึกว่าเฮ้ยซอฟเองไม่ได้จัดอีเวนต์หรือว่ามีกิจกรรมเล่นกับเพื่อนๆมานานมากและขอถือโอกาสนี้เลยละกันนะคะที่เดี๋ยวซอฟเนี่ยจะไปจัดกิจกรรมนะคะบนแฟนเพจซอฟปอม
อ่า
TH นะคะ facebook.com/softpomztv ใช่ตรงนี้
ใช่ โอ้ย
ตามไปที่ Facebook Fanpage นะคะแล้วเรามาเล่นตอบคำถามกิจกรรมที่ง่ายมาก
ครับ ไม่เล่นอะไรอ่ะ
โจทย์อะไรดีอะก็คือเพิ่งคิดเมื่อกี้เลยคลิปนี้เรา on เมื่อไหร่คะเมษายนใช่ไหมก่อนสงกรานต์เอาง่ายๆไหมเช่นว่าเพื่อนๆอยากเล่นสงกรานต์กับตัวละครไหนในเกนชิน
นี่ เล่นสงกรานต์
ใช่บอกต้องบอกเหตุผลด้วยนะว่าถ้าเกิดเนี่ยได้เล่นสงกรานต์กับตัวละครสักตัวหนึ่งใน
ชินนะ
Genshin Impact นะคะอยากเล่นกับตัวไหนพร้อมเหตุผลไปคอมเมนต์กันได้ที่ใต้โพสต์นะคะเดี๋ยวซอจะ pin โพสต์กิจกรรมเอาไว้ให้กติกาง่ายๆค่ะ 1. ไปตอบคำถามใต้โพสต์นะคะแค่บอกเหตุผลว่าตัวละครที่เราอยากเล่นสงกรานต์ด้วยคือตัวไหนเพราะอะไรอย่างไร
ครับ
2ค่ะกดแชร์โพสต์นะคะตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยเพราะถ้าไม่ตั้งทีมงานเราจะไม่เห็นนะคะว่ามีใครได้ร่วมสนุกกับเราบ้าง
ใช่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 ฝากหน่อยนะ
ของรางวัล
มีของรางวัลเหรอ
เอ้าแต่กิจกรรมต้องมีของรางวัลสิเธอ
อ๋อเหรอ
ของรางวัลเอาเป็นแบบว่า
ปืนฉีดน้ำ
โอ้ยไม่เอาง่ายไป
ขัน
ง่ายกว่าเพื่อนคิดนะคอมเมนต์ไหนโดนใจทีมงานมากที่สุดนะคะส่งไปเลยถึงบ้าน
อ๋อ
Samsung Galaxy S23 1 เครื่อง
ฮะ
ไง
อะไรอยู่ดีๆ pop up คือซัมซุง
อยากเล่นก็นานๆทีจัดกิจกรรมไง
อยากให้ อ๋อเหรอ
ใช่
pop up ขึ้นมา Samsung Galaxy เลย
อ้าวใช่ไงจะได้ไปโหลด Genshin เล่นได้อีกรอบนึง
โอ้ โอ้เหรอ
ทุกคนสนใจไหมเอาเป็นว่าอย่าลืมร่วมสนุกกิจกรรมด้วยกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวซอฟจะเปิดโพสต์ไว้นะคะและเดี๋ยวเราจะประกาศผลพร้อมกันนะคะในวันที่ 12 เมษายนค่ะ
โอเค
ดีไหมเอาตามนั้นแหละเอาตามนั้นเลย
เร็วดิ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคเลย
ใช่ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์นะคะไว้ที่ description ใต้คลิปนะคะหรือเดี๋ยวเราไปแปะตรง top comment ด้วยเดี๋ยวเราพิมพ์คอมเมนต์ไว้ให้
ได้เลย
นะคะอยากให้ทุกคนลองดูเล่นสงกรานต์เล่นกับใครดี
เอาเล่นกับน้องคนนี้เหรอพูดถึงสงกรานต์กับ Genshin เนี่ยเขามีอีเวนต์ด้วยนะ
จริงเหรอเป็นแพท
เราไปดูมาเรา follow Genshin Impact ไว้ใช่ไหมใน Facebook มันมีอีเวนต์สงกรานต์หรรษาท้าฤดูร้อนด้วย เป็นอีเวนต์สงกรานต์ของ Genshin Impact
Genshin Impact เอาเป็นอีเวนต์
ใช่เป็นอีเวนต์ใช่ครับซึ่งจัดขึ้นวันที่
จัด
14 ถึง 16 เมษายนเนี่ยวันสงกรานต์พอดี
อ๋อเราแบบว่าหรือว่าจริงๆแล้วเราตอบคำถามเราเสร็จเราก็ไปเล่นสงกรานต์จริงๆในงานก็ได้นะจัดที่ไหนโอ้ยมือถือเดี๋ยวนี้กันน้ำแล้ว
มือถือเปียกหมดเลยนะ อะไร
ใช่
จัดที่สยามสเคปนะทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Official ของ Genshin Impact ได้เลย
โอเค ก็ถือว่ามี2กิจกรรมแล้วกันนะคะฝากไว้คือถ้าใครที่อยากร่วมสนุกกับตอบคำถามของเรานะสงกรานต์นี้อยากเล่นสงกรานต์สงกรานต์นี้อยากเล่นกับ
กับใคร สงกรานต์นี้อยากเล่นสงกรานต์กับตัวละครไหนใน Genshin Impact
สงกรานต์นี้อยากเล่นสงกรานต์กับตัวละครไหน ใน Genshin Impact จะพูดตามเราทำไมได้แม่นขนาดนั้น
เราเป็นพักยอนจินไง
อ๋อโอเค
ถ้าอยากร่วมกิจกรรม
ก็คือไปตอบคำถามกับเพจที่เพจซอฟได้นะคะซอฟจะแจกนะคะ Samsung Galaxy S23 1 เครื่อง
เหมือน recap
Recap ก่อนไงเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเริ่มงงว่าตกลงคืออันไหนแต่ว่าเมื่อกี้ที่ชาร์ปบอกคือแค่กำลังจะบอกว่า Official Genshin น่ะก็มีอีเวนต์เหมือนกันจัด 14ถึง 16 เมษายน
อ๋อมันมี เราไป เห็นมา ใช่ที่สยามสเคป แย่งกันพูดทำไม
แย่งกันพูดทำไม
จัด 14 ถึง 16 ที่สยามสเคปที่สยามน่ะ
ก็คือเป็น 2อีเวนต์นะคะไม่ได้เกี่ยวกันนะแค่บอกเฉยๆว่าเผื่อแฟนๆ
ใช่ ครับ
Genshin อยากไปงานอีเวนต์ของ Genshin Impact 14 ถึง 16 มีอีเวนต์นะไปเห็นมาจาก Officially นะคะแต่ซอฟปอมเนี่ยซอฟปอมเราจัด
ครับ ก็จัดเอง
ตอบคำถามกันใต้โพสต์เนื่องจากข้อโบนัสและเรา on กันเดือนสงกรานต์นะคะก็ถือว่านานๆทีพวกเราจะได้จัดกิจกรรมนะคะได้เล่นกับทุกคนด้วยเช่นกันยังไงก็มาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ พักยอนจินรายงานสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์สักหน่อยนะกดติดตามช่องซอฟปอมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครเลยค่ะเยี่ยม
พักยอนจินรายงานสวัสดีค่ะ
เย้